สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สงกรานต์โดนถล่มยับหลังโพสต์รูปแมท ภีรนีย์รูปแรกกลางไอจีไม่ว่าจะทำอะไรก็โดนจับตามองไปซะหมดนะคะ หลังจากที่สงกรานต์ เตชะณรงค์และแมท ภีรนีย์ออกมาประกาศความสัมพันธ์ ว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ แถมตอนนี้ทั้งคู่ก็เปิดตัวแบบไปไหนมาไหนแบบรับรู้โดยทั่วกันล่าสุดไอจีของหนุ่มสงกรานต์กลับมาเดือดอีกครั้งค่ะ เมื่อเจ้าตัวโพสต์รูปกิจกรรมทริปเดินป่าหลายรูป แต่งานนี้ดันมีรูปหญิงสาวคนหนึ่ง ที่คาดว่าจะเป็นแมท ซึ่งหนุ่มสงกรานต์เขียนแคปชั่นที่มีความหมายว่า ไม่มีภูเขาลูกไหนที่สูงเกินไป ไม่มีปัญหาที่ไหนที่ยากเกินกว่าจะก้าวข้ามผ่านไปด้วยกัน งานนี้ก็กลายเป็นดราม่าสุดร้อนระอุ โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเหมาะสมแล้วเหรอที่ลงรูป รวมทั้งโดนคอมเมนต์ต่อว่าที่ค่อนข้างรุนแรง จนกลายเป็นดราม่าที่ดุเดือดเลยทีเดียวค่ะ เช่นที่ว่าหาเวลาให้น้องปีใหม่บ้างนะคะ ช่วงนี้เห็นแต่คุณพ่ออยู่กับคุณแมท หรือฉันมายินดีให้กับรักที่สดใส พวกเราจะยืนข้างแอฟและน้องปีใหม่เองค่ะ รักกันให้เต็มที่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก jam.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ